โอ้เห็นแล้ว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  นางหลีต่อเฟี้ยงผมพี่น้อง สวัสดีจ้า
ดีจ้ะ
<laughs> โอ้ยแข็งแรงเนาะ อายุเท่าไหร่แล้วนี่
78แล้วจ้ะหุ่นยังตั้นติด
<laughs> เอาหมุนมาหมุนมาเออโอ้ยจ้า
ได้เหรอ
นานโอ้ตัวบางใหญ่หนึ่งสีม่วงหัวผุนไว้ครับพี่น้อง
นะ
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งผู้สาว สองคนเพิ่นพากันเฮ็ดหยังบุ ได้บ่ยาย
พ่อบ่
เอาคือว่าบ่
มานี่
ฮะ
มันก็ลงมา
มื้อเช้าได้บ่
พ่อเลยที่ส่ง
เห็นเด้
ใช้คือได้ บ่ทันได้หยังนี่ล่ะมันก็ลง
กบรู
บ่มี <laughs> บอกนะ
ใช้อีกสาวหนึ่งไม่ใช่สาวหนึ่ง
พูนสาวหนึ่ง
อยู่ทางไหน
ที่หาหมอง ยินบ่แกง
โอ้ยเบิ่งนะครับเราแน่นอนว่าคุณ ถ่ายวิดีโอ แข็งแรงนะครับคุณนะ
จังซั่นน่ะเนาะมาจ่ายให้หน่อยเด้อ
ถ่ายให้อยู่นี่
คือแพงอยาก
ขายวะ ตัวละบาทเด้
ตัวละบาท
เบ้ยเป็นไง เป็นไงครับพี่น้องเราแน่นอนบ่ <laughs> อายุเท่าไหร่แล้วนี่ อายุเท่าไหร่แล้ว
80
80 ปาดคนนี้ปูเสือยเนาะ
จ้ะ เฮา
มันเป็นตื่น
ก็พ่อไปพ่อมาก็ไปก็
ดีกว่านอนอยู่เฮียนเนาะ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปนำหาผู้สาว สำหน่อยอีกผู้หนึ่งกัน อยู่ทางไหนบุ ทางไหนเนาะโอ้เห็นแล้ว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  นางหลีต่อเฟี้ยงผมพี่น้อง ต้นเฟี้ยงถ่วมหัวเราแล้ว เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง
บ่มาพูดปวดเนี่ย
บ่เหลียวมาเบิ่งผู้สาวคนนี้ปู <laughs> ปาดเบิ่งห้อยเรากลนะครับคุณ โอ้ยปูไหล สัมผัสกัน สวัสดีจ้า
ดีจ้ะ
<laughs> โอ้ยแข็งแรงเนาะ ได้เบิ่งยายอันนึงมาแล้วบางหัน
ใคร
พูดแล้วยายพุ่นง้อมๆอยู่พุ่น
คนบ่มาผิดเลย
บัว นี่ได้หูอีปูหลายๆเนาะ
จ้ะ
เบิ่งดูครับพี่น้อง หูอีปู เบิ่งผลงานเราก่อนเนาะจังสอนเราเฮา โอ้
ท่านใด
พูดแล้วมีตัวใหญ่ แสดงว่าหูอีปูหลายเลยนี่เนาะ
จ้ะ
แกนบ่
บ่แกนนะฮะ
กวนไปเลยกวนไปเลยเดี๋ยวสิสอพร้อม
ผู้ใดอยู่หัน
เพิ่นตีเขาวะ
หำโย
ครับ เป็นไงเราแข็งแรงบ่พี่น้อง
เลิกแค่นี้
นึกเถอะดิ
ผู้ชายผู้หัน เขาพออยู่
เมื่อวานในจักบาทเมื่อวาน
เมื่อวานเลยเพิ่งบอกหำเลย ได้80 บาท
บู๊ย ใครปัจจุบันซื้อเนาะ อายุเท่าไหร่แล้วนี่
78แล้วจ้ะ
78 78เมื่อก่อนนี่ปูไปเลยพี่น้อง แข็งแรงมาขนาด
บ่มีซ้ำหำ
อย่าว่า
อีหลี
มันลืมมองเมื่อกี้ใส่
บ่ดอก บ่ลืม ฉันเสียหำมันบ่มี
บู๊ยมาเลิกเถอะ
นั่นล่ะลูกเลย
มันบ่อยู่ก็มีติ
นั่นมันบ่อยู่
เตี้ยโอ้ยกดเมื่อยซื่อๆเนาะ โอ้ตาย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 
คนอยู่ใส่
โอ้ยมันจะสีเขาบ่หั่น นี่หูหนึ่งนี่อยู่แท้นี่
หลายโพด
หูปูหลายโพด
มันหังบ่ใครมันตายตัว
ตายข้างหูนะ แม่นอยู่ติ มีแนวไปกินมันเนาะ
จ้า
ลองดูพี่น้องมันเปิดไปอยู่เบิดมือเบิดเว้นง้อมง้อมอยู่ขายตัวละบาทมาซื้อเอาเด้อครับเด้อ
จ้า
คนอยากคืออย่างนี้เนาะ นั่งอยู่นี่นะเออ โอ้ย
นั่นเลย
จักหมากเขี้ยวหมากเขี้ยวหยังจักขี้ตมใส่กันไปเบิดเลยเทียเดียวเลยเดียว
จ้า
เห็นเลยนั่งพับเพียบพร้อมเลยพี่น้อง
จ้า
คนนี้ปูหุ่น แรงมันนายเลยหุ่น
ขุดป้ายตัวเนาะ
ผู้ใดอยากได้ก็มาซื้อซอยเราเด้อนี่ตัวละบาท แต่มันผมสิขายตัวละ3 บาทพุ่นเด้อคนอยากให้ โอ้ยมึงดูพี่น้องบรรยากาศสุดยอด
คนจักน้อยก็ขึ้นเขา
เพิ่นสิพาเมียเร็วอยู่ติ
ฮะ
เพิ่นพาเมียเร็วอยู่ติ
ยักแล้วฮะ แนวมานั่งประจำ
อันนี้มีแต่ห้อยผู้เดียวมันบ่กลนี่บ่ต้องไถหุ่นหน้ายากดอกนี่ พี่นาดาวอันว่านเอาโลด
จ้ะ
ผู้สาวคนอีปูพูดสุดยอด78ปี
ถาม
เป็นหยัง
ไปเลิกเลิกเลย
โอ้ยมันไปหายายพุ่นแหม
ไปแล้ว
หูมัน นั่งพับเพียบพร้อมพุ่นเลยพี่น้อง
พาไปให้เขาเจ้าเบิ่งหลายอยากอาย
ให้พูดโอ้ยอยากให้หยัง แห่งสิ เขาเจ้าแห่งสิมาซื้ออีปูหลายตัว เปิดค่ำอยู่พวกปานนี้แล้วครับกว่าสิได้แต่ละตัว
แม่นอยู่นะ เมียก็เศร้าก็เนาะ
ห่อน้ำมาพร้อมพุ่นเด้อครับพุ่นโอ้อาวุธพร้อม
โอ้ยเลิกนะฮะ บ่ได้นะจ้ะ
เออได้คือเก่านั่นละ กลมาเบิดมือก็กลนั่นละ
หุ่นยังกันติด
<laughs> เอาหมุนมาหมุนมาเออโอ้ย คักแน่เนาะ ทิกอยู่หาหลวกว่าท่านหวดหูอีปูอยู่พี่น้องเอ้ย หมุนจนอ้อมหู
ได้จากหัวเนาะ ไปบ่
แต่ว่าแต่เกี่ยวเขาแล้วนี่สองสาวนี่ที่มากวนอีปูตลอดเลยครับนี่ สุปีสุปี เว้ยหอดแล้วเด้นั่นยายหอดโผงมันแล้วยาย
โอ้ยก็ทำหอดดูเถอะ
หอดแล้วหอดแล้ว
หุ่นยังไปอยู่
ยังไปอีก
จ้า
เอาจัดไป จวด โอ้ย
เลิกหลายก็บ่เอา
แต่กดอีปูโมตัวนี้ตัวใหญ่เอาซะ
ใส่บ่หาม บุ้ยบ่มีอีหลี
มีเนาะฮะว่า
บ่มีน่ะ
บ่มี <laughs> คนฟรีอีกเลย
เพิ่นพี่นั่นบ่มีเด้หำ
มันฮอดโพงมันละติ
ฮอดแล้วจ้ะ นั่นซีลืออยู่นั่น
เอ้ย
เอ้ย
คนฟรีอีกแล้ว เบิ่งเด้อครับหูบักใหญ่หนึ่งสิมีโตคือบางหันบ่
บ่ เนาะ
บางหันบ่มีโตที่หูบักใหญ่หนึ่ง
จ้ะ
อันนี้มีอยู่ดอกยาย คุณ หูบักใหญ่หนึ่งหุ่นเห็นบ่หุ่น แดดแดดเด้อครับแต่ว่ายังไม่แรงหนาวเนาะยายเนาะ
จ้า
พี่ตกพงแล้วแม่นบ่
จ้า
ตกพงแล้ว
อุ้ยบ่ทันตก
<laughs> ท่านตกพงอยู่
เออ
เอาทิ้งมา
เกิดจ้า
ทิ้งมาเรื่อยๆ วุ่นแล้วโอ้ยน้ำเสียมเกียบมิด
โอ้ ย
หูอีปูกับคนกวนผสมกันเลยเด้อเนี่ย
บ่
อีปูเลิกคัก กันใกล้ฮอดแจ้งผลเด้อ ฮอดแล้วจ้าเด้อ
จ้า
<laughs>
มีอีกบ่
มีหาว่าเลยเนาะ หูใดก็สิบ่มีหูนั่น
เต่า หุ่นยังบ่ทันหอด ไปแล้ว
ใกล้แล้ว เอาเลยพี่น้องใกล้แล้วว่าซั่น
ไปแล้วจ้ะ
ใกล้แล้วจ้า
ไปแล้ว
นานโอ้ตัวบางใหญ่หนึ่งสีม่วงหัวหุ่นไว้ครับพี่น้อง
น่ะ
โอ้เก่ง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 
ไป เอ้า
เปิดหาไปเรื่อยๆเลยบัดนี้นี่
จ้ะนี่ดีหำ
ใส่ นี่เตี้ย
นี่แม่ล่ะ
ใส่ โอ้โหโอ้โหไงนี่นะครับหูปู
นี่
นี่แหละให้เพิ่นกวนเนาะครับเนาะมันเนาะ
จ้า
เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง
จ้าเนาะ
สวัสดีครับผม
จ้า
ปูนจอกจอก <laughs> เอาสู้สู้